ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Maid of the Dead เหตุการณ์ในเกมนี้จะเปิดมาที่อยู่ๆวันหนึ่งผู้คนในอากิฮาบาระก็กลายสภาพเป็นซอมบี้ นางเอสาที่เป็นตัวหลักของเรื่องเลยทำได้แค่วิ่งหนีมากับลินกะที่ทำงานอยู่ในร้านเมดคาเฟ่เดียวกัน แต่ข้อเท้าของนางเอสากลับได้รับบาดเจ็บทั้งคู่เลยต้องเข้ามาหลบอยู่ในอาคารเพื่อซ่อนตัว การจะวิ่งหนีซอมบี้เหมือนก่อนหน้านี้เลยยากขึ้นไปอีก นางเอสาเลยบอกให้รินกะทิ้งเธอไปซะ เพราะมันเป็นทางเลือกที่ดีกว่า แต่รินกะปฏิเสธและเปิดแผลให้เธอดูว่าเธอโดนกัดแล้ว อีกไม่นานเธอก็จะกลายสภาพเป็นซอมบี้ ลินกะเลยจะใช้เวลาที่เหลือล่อพวกซอมบี้ไปที่อื่น รู้สึกตัวอีกทีนางเอสาก็ฝันร้ายถึงลินกะและตื่นขึ้นมาในร้านเมดคาเฟ่โดยมีผู้หญิงแปลกหน้าชื่อคานอนอยู่กับเธอด้วย เธอบอกว่าจริงๆเป็นนางเอสาที่เจอร้านนี้ก่อน แล้วคานอนที่มาหลบที่นี่ทีหลังก็มารักษาเธออีกที ซึ่งที่นี่ก็คือร้านเมดคาเฟ่ที่นางเอสากับลินกะเคยทำงานอยู่ด้วยกัน พอเห็นว่าแถวนี้ไม่มีซอมบี้คานอนเลยใช้เวลา ยี่สิบแปด ชั่วโมงเสริมการป้องกันเพื่อใช้ที่นี่เป็นฐาน หมายความว่าหลังจากที่มาถึงที่นี่แล้วนางเอสาก็สลบข้ามวันไปเลย พอตั้งสติได้นางเอสาก็อยากกลับออกไป เพราะลินกาอาจจะยังติดอยู่ข้างนอกก็ได้ แต่คานอนไม่เห็นด้วย เพราะนอกจากมันจะทำให้พวกซอมบี้สนใจที่นี่มากขึ้นแล้ว นางเอสายังมีภูมิต้านทานพิเศษที่ทำให้เธอไม่ติดเชื้อซอมบี้อีกด้วย คานอนเชื่อว่าต้นเหตุที่ทำให้อากิฮาบาระเต็มไปด้วยซอมบี้เกิดจากการระบาดของเชื้อไวรัส ซึ่งดูเหมือนว่าเชื้อนี้จะแพร่ได้จากการที่น้ำลายหรือเลือดของพวกมันเข้าสู่ระบบทำให้การถูกซอมบี้กัดเป็นอันตรายมาก จากการสังเกตของคานอน คนที่ติดเชื้อมักจะกลายร่างในทันที แต่ก็มีบางคนที่ทนได้ สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนจะกลายร่างด้วยเหมือนกัน และมีแค่คนที่มีภูมิต้านทานหายากแบบนางเอสาเท่านั้นที่โดนกัดแล้วไม่กลายเป็นซอมบี้ ที่คานอนรู้ก็เพราะเธอพบว่านางเอสาติดเชื้อแล้วแต่ไม่แสดงอาการ เป้าหมายของคานอนจึงเป็นการศึกษาเลือดของนางเอสาเพื่อสร้างวัคซีนขึ้นมา แต่ถึงจะสร้างวัคซีนสำเร็จ มันก็ไม่สามารถช่วยให้คนที่กลายร่างเป็นซอมบี้สมบูรณ์ไปแล้วกลับมาเป็นมนุษย์ปกติได้อยู่ดี แต่ถ้าเป็นคนที่เพิ่งติดเชื้อหรือยังไม่กลายร่างสมบูรณ์ก็ยังมีโอกาส และในเมื่อตอนนี้ผ่านมาแล้วอย่างน้อย ยี่สิบแปด ชั่วโมง ก็เป็นไปไม่ได้เลยที่ลินกาจะยังไม่กลายเป็นซอมบี้ ถึงอย่างนั้นนางเอสาก็ยังยืนยันว่าจะกลับออกไป เพราะถ้ามีโอกาสช่วยลินกาได้แม้สัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เธอก็จะพยายาม ในเมื่อห้ามไม่ได้คานอนก็จะช่วยเธอด้วยเพื่อให้นางเอสามีโอกาสรอดชีวิตมากขึ้น เพราะถึงจะไม่กลายเป็นซอมบี้แต่เธอก็ยังตายจากการบาดเจ็บได้อยู่ คานอนเลยให้ปืน Assault Rifle กับเธอ และบอกว่าวิธีใช้ก็เหมือนที่เห็นในหนังทำให้นางเอสาสงสัยว่าคานอนเป็นใครกันแน่ เพราะนอกจากเธอจะสร้างวัคซีนได้แล้ว เธอยังสะสมอาวุธอีกด้วย แต่คานอนก็ไม่ตอบอะไร นอกจากบอกว่าเธอต้องอยู่ทำวัคซีนที่นี่ และหากนางเอสาออกไปแล้วต้องการให้ช่วยอะไร ก็สามารถคุยกับเธอผ่านอุปกรณ์สื่อสารได้ แต่หลังจากได้สู้กับซอมบี้แล้วนางเอสะก็พบว่าตัวเองแข็งแรงมากกว่าปกติ
影響でって
ซึ่งคานอนอธิบายว่ามันเป็นผลข้างเคียงของเชื้อไวรัสที่ทำให้นางเอสะแข็งแรงขึ้นและรักษาตัวเองได้ไวขึ้นทำให้หากตอนนี้เธอไปลงแข่งกีฬาก็น่าจะชนะทุกรายการ
実際的なスポーツ大会でメダルをくらいで
แต่ถึงเธอจะฟื้นฟูตัวเองได้เร็วก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะบาดเจ็บหนักแขนขาดขาขาดแล้วงอกใหม่ได้ทำให้เธอยังต้องระวังตัวเองอยู่ดีแต่นางเอสาก็ยังมีความลังเลในการต่อสู้กับซอมบี้เพราะเธอยังมองว่าพวกเขาเคยเป็นมนุษย์มาก่อนคานอนเลยเตือนสติเธอว่าพวกซอมบี้ได้เสียสตินึกคิดไปหมดแล้วพวกมันเลยเป็นเหมือนศพเดินได้มากกว่าและแม้ว่าวัคซีนจะดีขนาดไหนก็ไม่สามารถเปลี่ยนซอมบี้เต็มตัวให้กลับมาเป็นมนุษย์ได้
さらに
นอกจากนี้ถึงนางเอสาจะมีภูมิต้านทานแต่เธอก็ยังไม่มั่นใจว่าถ้าถูกกัดมากๆเข้าเธอจะกลายร่างไหมทำให้หากนางเอสะยังลังเลอยู่แบบนี้สุดท้ายเธอก็จะตายซะเอง ถึงแม้อากิฮาบาระจะไม่ได้กว้างมากแต่การสู้ไปหาไปก็ไม่ใช่เรื่องง่ายทำให้จนถึงตอนนี้เธอยังไม่เจอเบาะแสอะไรของลินกะเลยความอยากช่วยเพื่อนเป็นเรื่องที่เข้าใจได้แต่สิ่งที่นางเอสะทำคือการยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อคนอื่นคานอนเลยสงสัยว่าทำไมนางเอสะถึงได้อยากช่วยรินกะขนาดนั้นนางเอสะเลยเล่าว่านอกจากรินกะกับเธอจะอายุเท่ากันแล้วรินกะยังเป็นรุ่นพี่ที่เมดคาเฟ่อีกด้วยทำให้ตอนที่นางเอสะเริ่มทำงานใหม่ๆก็ได้รินกะคอยช่วยอยู่ตลอดและถึงแม้ทั้งสองคนจะเรียนคนละมหาลัยกันแต่ก็ยังนัดไปเที่ยวกันอยู่เรื่อยๆทำให้รินกะกับเธอสนิทกันมากและในตอนที่เชื้อซอมบี้เริ่มระบาดเธอกับรินกะก็กำลังแจกใบปลิวกันอยู่และถูกซอมบี้จู่โจม ตอนนั้นนางเอสะตกใจจนทำอะไรไม่ถูกแต่เธอก็ได้รินกะช่วยเอาไว้ซึ่งก็น่าจะเป็นตอนนั้นที่รินกะพาถูกซอมบี้กัดเข้า
殺すことになります。
แสดงให้เห็นว่าไม่ใช่แค่นางเอสะที่ยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยรินกะแต่รินกะเองก็ยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยนางเอสะด้วยเหมือนกันพอฟังจบคานอนก็บอกให้นางเอสะลองไปสำรวจที่อาคารหนึ่งเพราะที่นั่นมีซอมบี้รวมตัวกันเยอะมากผิดปกติและนั่นยังเป็นจุดที่นางเอสะกับรินกะแยกกันอีกด้วยทำให้ที่นั่นอาจจะยังมีเบาะแสอะไรเหลืออยู่แต่หลังจากซ่อมระบบไฟฟ้าของอาคารได้สำเร็จคานอนก็สังเกตเห็นซอมบี้ตัวหนึ่งที่ว่องไวกว่าปกติผ่านกล้องที่ติดไว้บนตัวนางเอสะและซอมบี้คนนั้นก็คือรินกะนั่นเองแต่รินกะกลับไม่โจมตีนางเอสะเพราะเธอยังไม่กลายเป็นซอมบี้เต็มตัวทำให้หลังจากเคลียร์ซอมบี้ที่นี่แล้วนางเอสะก็พารินกะที่หมดสติกลับมาที่เมดคาเฟ่เพื่อให้คานอนลองรักษาเธอด้วยวัคซีนรุ่นต้นแบบซึ่งคานอนก็ไม่รับปากว่าจะได้ผลแต่สุดท้ายรินกะก็อาการดีขึ้นนางเอสะเลยอยู่เฝ้าไข้เธอเพราะรินกะไม่รู้จักคานอนเลยกลัวว่าพอตื่นแล้วรินกะจะตกใจที่ตัวเองอยู่กับคนแปลกหน้าพอกลับมาได้สติคานอนก็เล่าให้รินกะฟังว่านางเอสายอมเสี่ยงชีวิตช่วยเธอเอาไว้แต่นางเอสาก็บอกว่าก่อนหน้านี้รินกะยอมเสียสละเพื่อช่วยเธอตอนนี้พวกเธอเลยหายกันแล้วและถ้าสลับตำแหน่งกันรินกะก็คงยอมเสี่ยงชีวิตออกไปช่วยนางเอสาด้วยเหมือนกันแต่ตอนนี้รินกะเพิ่งฟื้นทั้งคู่เลยจะปล่อยให้เธอนอนพักไปก่อนอย่างที่คานอนบอกในตอนแรกว่าแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่นางเอสาจะช่วยรินกะกลับมาได้เพราะมันผ่านมาแล้ว ยี่สิบแปด ชั่วโมงแต่เธอก็ยังทำสำเร็จคานอนเลยบอกว่าที่รินการอดมาได้คือปาฏิหาริย์ที่เกิดจากการที่นางเอสะไม่ยอมแพ้ในตัวรินกะนอกจากนี้การรักษายังทำให้คานอนรู้ว่าจริงๆแล้วรินกะมีภูมิต้านทานเหมือนกับนางเอสะเรื่องนี้จึงเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าถึงจะมีภูมิต้านทานแต่ถ้าได้รับเชื้อมากๆก็ยังสามารถกลายเป็นซอมบี้ได้แต่การกลายร่างจะช้ากว่าปกติมากทำให้พวกเธอมีเวลาพอให้กลับมารักษาได้ ทำให้หากมีวัคซีนมากพอพวกเธอก็น่าจะช่วยทุกคนที่ยังรอดชีวิตอยู่ได้และหยุดเหตุการณ์ซอมบี้ระบาดได้จริงๆแต่คานอนยังต้องการตัวอย่างภูมิต้านทานของคนอื่นๆเพื่อเอามาพัฒนาวัคซีนให้ดีขึ้นเป้าหมายใหม่ของเธอจึงเป็นการตามหาผู้รอดชีวิตคนอื่นๆที่มีภูมิต้านทานเหมือนกันซึ่งนางเอสาก็ตอบตกลงทันทีทำให้คานอนสงสัยว่าทำไมเธอถึงยังเลือกที่จะเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยคนอื่นอีกแต่คำตอบง่ายๆก็คือเพราะนางเอสาเป็นคนดีที่อยากช่วยเหลือทุกคนพวกเธอเลยจะเริ่มจากการเคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะได้สำรวจได้ง่ายขึ้น ไม่นานหลังจากนั้นคานอนให้ข้อมูลว่ามีใครบางคนจุดพลุซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นขอความช่วยเหลือแต่การทำแบบนั้นจะดึงดูดความสนใจของซอมบี้เธอเลยคาดว่าใครก็ตามที่อยู่ที่นั่นคงไม่เหลือทางเลือกแล้วคานอนเลยจะส่งนางเอสาไปช่วยแต่รินกาก็ออกมาจากห้องตอนนี้ร่างกายของเธอแข็งแรงขึ้นและเธอก็ไม่อยากให้นางเอสาออกไปเสี่ยงคนเดียวอีกแล้วรินกาเลยจะไปกับเธอด้วยพร้อมกับดาบและปืนที่คานอนเก็บเอาไว้ซึ่งตู้เก็บอาวุธควรจะถูกล็อกอยู่แต่รินกาก็สามารถปลดล็อกมันได้ด้วยตัวเองนอกจากนี้เธอยังแอบอ่านรายงานของคานอนทำให้เข้าใจสถานการณ์ของตัวเองแล้วด้วยถึงแม้นางเอสาจะไม่อยากให้รินกาออกไปเสี่ยงอันตรายแต่รินกาก็บอกว่านางเอสาเป็นคนซุ่มซ่ามที่ตอนทำงานก็ทำให้นู่นนี่หกอยู่ตลอดเธอเลยยืนยันว่ายังไงก็จะไปด้วยทำให้ในภารกิจหน้าทั้งคู่จะออกไปด้วยกันเพื่อความปลอดภัยถึงแม้จะเป็นครั้งแรกแต่รินกาก็ต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยมจนทั้งนางเอสาและคานอนแปลกใจถึงขนาดแซวว่าเธอเคยเป็นมือปืนรับจ้างมาก่อนหรือเปล่าแต่รินกาก็บอกว่าเธอเป็นแค่นักศึกษาที่ชอบเล่นเกมยิงปืนเท่านั้นซึ่งฝีมือการเล่นเกมของรินกาถือว่าอยู่ในระดับท็อปของโลก ถึงแม้รินกะจะคิดว่าการเล่นเกมกับการต่อสู้จริงมันแตกต่างกันมากแต่คานอนก็ยังมองว่าถึงจะไม่ได้ติดเชื้อรินกะก็ยังเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในการต่อสู้มากอยู่ดีแต่รินกะก็สงสัยเหมือนกันว่าคานอนเป็นใครกันแน่เพราะถึงรินกะจะรู้สึกขอบคุณที่คานอนช่วยเธอเอาไว้แต่การที่คานอนมีความลับก็ทำให้รินกะไม่สามารถไว้ใจเธอได้อย่างเต็มที่และคนที่สามารถสร้างวัคซีนต้านเชื้อซอมบี้จากของในร้านเมดคาเฟ่ได้ต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆคานอนตอบว่าเธอไม่ได้มีเจตนาจะปิดบังอะไรแค่ไม่มีโอกาสอธิบายทุกอย่างให้ฟังเฉยๆเธอยอมรับว่าสัญชาตญาณของรินกะถูกต้องเพราะเธอไม่ใช่ประชาชนทั่วไปและยังมีความเกี่ยวข้องกับการระบาดครั้งนี้อีกด้วยคานอนอธิบายว่าต้นเหตุของการระบาดนี้เกิดขึ้นเพราะแมสไวรัสซึ่งเป็นผลจากการทดลองอย่างลับๆของบริษัทอาคาน่าที่เป็นบริษัทชื่อดังระดับโลกและคานอนก็เป็นอดีตหัวหน้าทีมวิจัยที่สร้างเชื้อไวรัสนี้ขึ้นมาทำให้ถึงนางเอสาจะมองว่าคานอนยังอายุน้อยน่าจะอยู่แค่ประมาณม.ต้นหรือม.ปลายเท่านั้นแต่จริงๆเธออายุจะสามสิบแล้วแต่การวิจัยก็เกิดปัญหาบางอย่างขึ้นทำให้เธอถูกไล่ออกแต่ทุกอย่างก็เกิดขึ้นเร็วมากเพราะตอนที่เชื้อเริ่มระบาดคานอนยังเก็บของไม่เสร็จเลยทันทีที่คานอนสังเกตว่านักวิจัยคนอื่นๆเริ่มกลายเป็นซอมบี้เธอก็หยิบเอาของสำคัญก่อนที่จะหนีออกมาคานอนรู้ถึงความอันตรายของเชื้อนี้มาตั้งแต่แรกเมื่อเกิดเรื่องขึ้นเธอเลยมองว่าเป็นความรับผิดชอบของเธอที่ต้องแก้ไขเรื่องนี้ให้ได้และคิดว่าเธอน่าจะทำลายมันซะตั้งแต่ตอนที่ยังมีโอกาสซึ่งรินกาก็เชื่อเรื่องที่คานอนเล่าและบอกว่าหากเธอรู้สึกผิดจริงๆก็ต้องสร้างวัคซีนให้สำเร็จทำให้หลังจากที่เปิดใจคุยกันแล้วทั้งสามคนก็ตกลงร่วมมือกันเพื่อแก้ไขสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นครับ